สวัสดีครับ ผมโมชิ it4x.com นะครับส่วนวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม wallpaper ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ ให้เรามีหลาย ๆ รูปหรือว่าเพิ่มรูปที่เราต้องการเข้าไปเพื่อให้เลือกได้อย่างง่ายและก็สะดวกสบายกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็เราไปที่ wallpaper ของเราที่ต้องการ เช่นผมตอนนี้ผมต้องการ wallpaper พวกนี้นะครับ ผมก็คลุมดำทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะฮะ โอเคนะครับ จากนั้นให้คลิกขวาทำการ Copy ลงไปเลยนะครับ Copy ครับ จากนั้นนะครับให้เปิดไปที่ My Computer นะครับ แล้วไปที่ Drive C ครับ แล้วก็ Windows ครับ จากนั้นไปที่เว็บครับ แล้วคราวนี้เข้าที่ wallpaper ครับ โอเค จากนั้นนะครับก็ให้คลิกขวา Paste เลยนะครับ ว่าตอนนี้ Copy เสร็จหมดแล้วนะครับ โอเคนะ Refresh ครั้งหนึ่งครับ แล้วคลิกขวา Property เรามาดูการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งนะครับ ตรง Desktop นะครับ จะเห็นว่าจะมีรูปที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อสักครู่เต็มเลยนะครับ คราวนี้เราก็เลือก wallpaper ตามใจเราชอบได้อย่างสบายเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมโมชิต้องลาไปก่อน แล้วพบกันครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ